오빤 강남스타일. 강남스타일.
กังนัมสไตล์ ส่วนหนึ่งของสินค้าทางวัฒนธรรมของเกาหลี ที่เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จในการส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมได้อย่างชัดเจน เพราะเป็นการผสานแนวความคิดทุกอย่างได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดนตรีที่มีลักษณะโดดเด่น สนุกสนาน ท่าเต้นควบม้าที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ผ่านนักร้องแรปเปอร์หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง รวมไปถึงการออกแบบฉาก เสื้อผ้า การตัดต่อ และการแสดงที่ลงตัว ทั้งหมดนี้ได้ถูกประมวลไว้ในกังนัมสไตล์ จนทำให้เกิดกระแสกังนัมฟีเวอร์ และจากความสำเร็จของกังนัมสไตล์นี้เอง ทำให้เห็นว่าการส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมของเกาหลีได้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม นอกจากกังนัมสไตล์แล้ว แนวเพลงเกาหลียังมีหลากหลายแนวเพลงอาทิ แนวเพลงป๊อป เช่นเพลง Sorry Sorry ของ Super Junior หรือจะเป็นแนวเพลงป๊อปร็อก เช่นเพลง I Hope ของ เอฟ ที Island
너를 다시 봐도 넌, 넌 내 사랑. 수백 번 봐도 난, 난
นอกจากนี้ยังมีแนวเพลงฮิปฮอป เช่นเพลง Lies ของ Big Bang
비가 내려와 널 데려와 젖은 기억을 되쫓겨나 너 없이 잘 살 수
นอกจากแนวเพลงและการผลิตที่น่าสนใจแล้ว จุดเด่นที่ทำให้เพลงเกาหลีได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การคัดศิลปินนักร้องจากรูปร่างและหน้าตา เพื่อที่จะนำมาฝึกฝนและเตรียมความพร้อมสู่การเป็นศิลปิน ได้มีการจัดคอนเสิร์ตในหลายๆประเทศ แฟนคลับหลายคนยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะได้เห็นศิลปินตัวจริง จากการติดตามไปชมคอนเสิร์ตค่ะ ค่ะ อะไรที่ทำให้คุณรู้จักประเทศเกาหลีคะ
ก็เป็นศิลปินนักร้องค่ะที่จะมาทำให้รู้จักก็ตอนแรกก็รู้จักจากเพลงก่อนเพลงฟังเพลงแรกแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบอะไรอย่างนี้ก็เลย
อืม อืม
หาฟังมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วชอบถึงขนาดที่ว่าตามไปดูคอนเสิร์ตบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะแต่ว่าไม่ได้บ่อยมากด้วยเนื่องจากว่าคือค่าบัตรคอนเสิร์ตมันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะคะก็อันไหนที่เราไปได้ก็มีกำลังทรัพย์ไปก็ไปค่ะ
อืม ก็ไป แล้วส่วนมากเนี่ย บัตรที่เราเข้าชมเนี่ยราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่
ก็บัตร
ส่วนมากเลย
ถูกสุดอะค่ะ
ถูกสุดเลย
ใช่เพราะว่าบัตรคอนเสิร์ตอย่างที่บอกคือแพงมากถ้าจะให้แบบไปหน้าสุดอะไรอย่างเงี้ยก็สี่พันห้าพันคือมันเกินกำลังทรัพย์ในวัยของเราที่กำลังเรียนอยู่ไปนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ อืมแล้วมีบัตรที่แพงสุดๆที่เราเคยซื้อแล้วมันแพงสุดๆเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
รู้สึกว่าตอนนั้นไปดูสองพันห้าค่ะ
อืมแล้วเรารู้สึกยังไงเสียดายเงินไหมที่ต้องมาเสียเงินดูหรือว่ามันก็เป็นความสุขของเรา
ณตอนนั้นที่ดูคอนเสิร์ตพูดเลยว่าไม่เสียใจเพราะว่ามันมีความสุขมากไงคะ
อืมที่ได้เห็นศิลปินมาแสดง
ใช่ ได้ร้องเพลงได้บรรยากาศด้วย
อื ม
ต่างๆแต่ว่าพอแบบเออไปดูมาแล้วก็คิดได้ว่าเออสองชั่วโมงผ่านไปเนอะเสียตังค์ไปสองพันห้า อะไรอย่างนี้
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะแล้วเคยไปรอรับศิลปินตามอ่าสนามบินหรือว่าเวลาเขาไปถ่ายโฆษณาเราเคยไปเฝ้าไปตามเขาไหมคะ
อ๋อไม่เคยค่ะแต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยก็ไปบ่อยแล้วก็มีโอกาสได้เห็นจากสิ่งที่เขาไปอะค่ะก็ไม่ได้มีโอกาสไปเองค่ะ
อืม แต่หากเมื่อย้อนกลับไปกระแสเกาหลีไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ในสังคมไทย ประเทศไทยได้รับเอาอิทธิพลการส่งออกทางวัฒนธรรมเกาหลีมาอย่างยาวนาน และสิ่งสำคัญที่เป็นจุดเด่นของวัฒนธรรมเกาหลี คือการสร้างวัฒนธรรมของตนเอง ผ่านประวัติศาสตร์อาทิเช่น ซีรีส์เกาหลีแดจังกึม ซีรีส์เรื่องดังที่ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์การก่อตั้งชนชาติ แต่ยังมีเรื่องของศิลปะการประกอบอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ภูมิปัญญาในการปรุงอาหาร นับว่าเป็นการสร้างความตอกย้ำให้เห็นถึงคุณค่าและความเป็นเลิศในรสชาติอาหารอีกด้วย นอกจากซีรีส์เกาหลีแล้ว ภาพยนตร์ของเกาหลีก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจคือ การใช้บทภาพยนตร์ที่ดึงเอาความต้องการของคนในปัจจุบันมาแสดงให้เห็นโดยผ่านตัวละคร รวมไปถึงทักษะการแสดงของตัวละครที่แสดงได้สมบทบาท การผลิตที่ใช้เทคนิคการตัดต่ออย่างสร้างสรรค์ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคนเกาหลี นอกจากนี้ในด้านความงามของธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในฉากของภาพยนตร์ เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ภาพยนตร์เกาหลีสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จากซีรีส์และภาพยนตร์เหล่านี้เองส่งผลให้สินค้าทางวัฒนธรรมของเกาหลีได้รับความนิยมไปทั่วโลก แต่สำหรับประเทศไทยนั้น นอกจากเพลง ซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีแล้ว ยังได้รับอิทธิพลในด้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างเกาหลี เนื้อย่างเกาหลี และกิมจิ ทำให้ธุรกิจอาหารเกาหลีเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้านการแต่งกายในเรื่องแฟชั่นสไตล์เกาหลีก็ได้รับความนิยมจากศิลปิน ดารา นักร้อง และนักแสดง เนื่องจากการแต่งกายมีความสวยงามโดดเด่น ทำให้เกิดกระแสนิยมพฤติกรรมเลียนแบบ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ทรงผมดังโงะ การใส่บิ๊กอาย การฉีดผิวขาว รวมไปถึงการศัลยกรรมให้เหมือนไอดอลเกาหลี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอิทธิพลจากการส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมของชาติเกาหลีได้อย่างชัดเจน แต่ก็มีหลายคนที่มีความคิดเห็นว่ากระแสเกาหลีเป็นเพียงกระแสที่นิยมเพียงชั่วคราว
ก็ชอบนะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเอ่อพวกกระแส เคป๊อป พวกเกาหลีเนี่ยเข้ามาอิทธิพลในประเทศไทยมากขึ้นเนี่ยทำให้คนคลั่งไคล้มากขึ้น มันทำให้คนไทยเนี่ยหลงลืมเพลงไทยไปมากขึ้นเลย
ผมว่าคนไทยเรามันตามกระแสไป เห็นอะไรกำลังฮิตแบบว่าต่างประเทศฮิตอะไรเงี้ยคนไทยเราก็เริ่มแหละตาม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 เป็นเพราะกระแสมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกระแสเงี้ยเดี๋ยวมันก็เงียบครับผมคิดว่านะ
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบค่ะ เพราะว่าโอ้โห หน้าก่อนสันค่ะ ไปดูเลยค่ะ ก่อนทำกับหลังทำ before and after โอ้พระเจ้า
กระแสความนิยมของเกาหลีได้ส่งผลต่อหลายประเทศทั่วโลก แต่ประเทศเหล่านั้นก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศตนเองเอาไว้ ซึ่งต่างจากสังคมไทยที่ได้รับอิทธิพลจากสื่อต่างๆของประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ทรงผม บทเพลง ละคร อาหาร หรือแม้แต่วิถีการดำเนินชีวิต จนหลงลืมวัฒนธรรมประจำชาติที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยเฉพาะเยาวชนไทย หันไปให้ความนิยมกับแฟชั่นเกาหลีมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้หลงลืมวัฒนธรรมอันดีงามไป ประเทศไทยถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัฒนธรรมชาติหนึ่งในโลกไม่แพ้ชาติใด แต่อยู่ที่ว่าจะส่งเสริมและสนับสนุนการส่งออกอย่างไร ให้วัฒนธรรมไทยก้าวไกลออกสู่สายตาคนทั่วโลก